เราได้มาบริการพี่น้องประชาชนอย่างใกล้ชิด ไม่ต้องไปโรงพยาบาลนะคะอบจ.เองร่วมกับสปสช.แล้วก็จะมีเครื่องมืออุปกรณ์ต่างๆมาให้คนไข้ได้ใช้บริการไม่ว่าจะเป็นเตียงไม่ว่าจะเป็นออกซิเจนต่างๆนะคะมีทั้งหมด15รายการก็ดูแต่ละเคสว่าจะต้องใช้อุปกรณ์ชิ้นไหนเพื่อให้ถึงพี่น้องประชาชนอย่างใกล้ชิดแล้วก็มีพี่น้องอสม.คือหมอประจำบ้านได้มาดูแลด้วยอีกครั้งหนึ่งค่ะก็ให้ติดตามดูนะคะว่าแต่ละหมู่บ้านแต่ละชุมชนมีคนไข้ติดเตียงซึ่งไม่มีอุปกรณ์ต่างๆก็ให้แจ้งไปได้เลยเพราะว่าเรามีศูนย์สาธิตอยู่ที่โรงพยาบาลหนองบุญมากวันนี้นะคะก็สามารถไปยืมได้เลยแล้วก็เราก็ยังมีศูนย์ประสานงานนะคะก็แจ้งไปได้เลยเพื่อความรวดเร็วบริการพี่น้องประชาชนอย่างทั่วถึงค่ะ
ของท่านนายกหน่อยเองไม่เพียงแต่ดูแลเรื่องเวชภัณฑ์และเรื่องเตียงเรื่องอุปกรณ์ต่างๆสำหรับบริการแต่ของท่านนายกหน่อยมีการที่ดูแลผู้ป่วยที่ต้องไปรับการรักษาที่โรงพยาบาลเราจะมีค่าใช้จ่ายให้ครั้งละ 2,000 บาทปีหนึ่งประมาณ 6,000 บาทตรงนี้ผมก็พยายามประชาสัมพันธ์ให้กับรพ.สต.ในพื้นที่รับทราบเพื่อเป็นประโยชน์ให้กับคนที่ป่วยนะฮะได้รับโอกาสที่อบจ.เราได้ดูแลส่วนนี้ไปด้วย
ก็อยากให้กำลังใจนะคะเพราะว่าผู้ป่วยแต่ละรายบางครั้งก็ติดเตียง3เดือน5เดือน1ปีอะไรอย่างเงี้ยก็อยากให้ไม่ท้อแล้วก็อยากให้ผู้ที่เฝ้าผู้ป่วยมีกำลังใจนะคะแล้วก็สภาวะจิตใจเราก็ต้องเข้มแข็งด้วยเพราะว่าเราอยู่กับผู้ป่วยตลอดเวลาทางอบจ.เองแล้วก็ทีมงานคุณหมอทุกๆท่านเราก็ให้กำลังใจไม่ได้ถือว่าผู้ป่วยเป็นภาระนะคะถือว่าเราให้กำลังใจให้พลังกันจะได้หายเร็วๆค่ะ สู้ๆเด้อค่ะเด้อสู้ๆให้กำลังใจนะคะ